บรรยากาศยามเช้าเหนือกรุงเทพมหานคร ในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันหกสิบแปด นะครับที่ผ่านมาเนี่ยสถานที่ก็คือสนามฝึกซ้อมของศูนย์พัฒนาวอลเลย์บอล FIVB ของประเทศไทย เป็นสถานที่ซึ่งตลอดทั้ง ห้า วันที่ผ่านมาเต็มไปด้วยพลังแห่งการเรียนรู้เสียงหัวเราะ และความตั้งใจจากผู้ฝึกสอนกว่า สามสิบเก้า ชีวิตจาก สิบสี่ ประเทศทั่วโลก จากสกอตแลนด์ถึงคาซัคสถาน จากแคนาดาถึงลาว เส้นทางของผู้คนที่แตกต่างกันได้มาบรรจบกันณที่แห่งนี้ ภายใต้การถ่ายทอดความรู้จากสองผู้เชี่ยวชาญระดับนานาชาตินั่นก็คือมิสเตอร์เดวิด เอช สมิธ จากสกอตแลนด์นะครับ แล้วก็มิสเตอร์ บากิซาน ไบตูเลเยฟ จากคาซัคสถาน ซึ่งรวมกันวางรากฐานแห่งการฝึกอบรม FIVB International Coaches Course Level วัน อย่างเข้มข้นและก็เปี่ยมไปด้วยจิตวิญญาณแห่งกีฬา ผู้เข้าร่วมงานนะครับทั้ง สามสิบเก้า คนก็คือชาย ยี่สิบแปด แล้วก็หญิง สิบเอ็ด คน จากประเทศมาเลเซีย อิตาลี แคนาดา โครเอเชีย ออสเตรเลีย บังคลาเทศ ฮ่องกง ลาว มัลดีฟ ไทย อินเดีย สิงคโปร์ มองโกเลีย แล้วก็นิวซีแลนด์ ต่างมาร่วมกันด้วยหัวใจเดียวกันเพื่อเรียนรู้แล้วก็ยกระดับตนเองสู่การเป็นผู้ฝึกสอนระดับนานาชาติ หลักสูตรนี้ได้รับความสนับสนุนโดยสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB ร่วมกับสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็คือ ที วี เอ แล้วก็สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียก็คือ เอ วี ซี และได้เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม โดยมีคุณชงฤทธิ์วงศ์ประเสริฐ รองประธานกิตติมศักดิ์ตลอดชีพของ เอ วี ซี แล้วก็เลขานุการกิตติมศักดิ์ตลอดชีพของ ที วี เอ เป็นประธานในพิธีเปิด ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความหวังและก็แรงบันดาลใจ สำหรับ ห้า วันแห่งการเรียนรู้นะครับ ภายใต้การอบรมที่ต่อเนื่องกันตลอดทั้ง ห้า วันนี้ ผู้เข้าร่วมทุกคนได้เรียนรู้ถึงภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัติจากวิทยากรผู้มากประสบการณ์ หลักสูตรนี้ ไม่ได้เพียงสอนเทคนิคการฝึกสอนเท่านั้นนะครับ แต่ยังสร้างกรอบความคิดที่จะพาผู้ฝึกสอนทุกคน ก้าวจากระดับนานาชาติสู่เวทีนานาชาติอย่างมั่นคง ในห้องเรียนเล็กๆนะครับ แห่งนี้เกิดการเปลี่ยนแปลง ความคิดเห็นอย่างมีชีวิตชีวา จากโค้ชหนุ่มชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สู่โค้ชหญิงจากยุโรปและโอเชียเนีย ความแตกต่างของภาษาไม่ได้เป็นอุปสรรคหากกลับกลายเป็นสะพานเชื่อมใจ ผ่านภาษาของกีฬาที่ทุกคนเข้าใจร่วมกัน เมื่อถึงวันศุกร์นะครับ วันที่หลักสูตรเดินทางมาถึงในบทสุดท้าย พิธีปิดจัดขึ้นอย่างงดงาม ณ ศูนย์พัฒนาวอลเลย์บอล FIVB แห่งประเทศไทย โดยมีคุณสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย แล้วก็คุณชนฤทธิ์วงศ์ประเสริฐ ร่วมเป็นประธานในพิธี ในช่วงกล่าวปิดงาน คุณสมพรได้กล่าวด้วยน้ำเสียงที่สะท้อนความภาคภูมิใจว่า ในนามของสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ผมขอแสดงความยินดีอย่างจริงใจต่อผู้เข้าร่วมทุกคนที่สามารถผ่านหลักสูตรอันเข้มข้นตลอด ห้า วันนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม ขอขอบคุณเป็นพิเศษต่อมิสเตอร์เดวิดสมิธและก็มิสเตอร์ไบตูเลเยฟที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างมืออาชีพ เพื่อให้หลักสูตรครั้งนี้สำเร็จอย่างงดงาม แล้วก็ขอให้ความรู้และประสบการณ์ในครั้งนี้เป็นรากฐานแห่งการเดินทางในอนาคต และขอให้ทุกท่านกลับถึงบ้านด้วยความปลอดภัย ผมขอประกาศปิดหลักสูตร FIVB International Coaches Course Level วัน อย่างเป็นทางการ เมื่อถ้อยคำนั้นจบลงเสียงปรบมือก็ดังกึกก้องไปทั่วห้องอบรม รอยยิ้มของผู้เข้าร่วมจาก สิบสี่ ประเทศกลายเป็นภาพสุดท้ายที่อบอวลอยู่ในใจของทุกคน และในความเงียบงัน หลังเสียงปรบมือจางลง สิ่งที่เหลืออยู่คือมิตรภาพ และแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันจบสิ้น การฝึกอบรมครั้งนี้อาจจบลงในปฏิทิน แต่สำหรับผู้เข้าร่วมทุกคนมันคือการเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ เส้นทางของผู้ฝึกสอนที่จะส่งต่อความฝันให้กับคนรุ่นต่อๆไป ในชื่อเดียวกันนั่นก็คือวอลเลย์บอล ได้โปรดกดติดตามช่อง Volleyball Crazy เพื่อรับฟังข่าวสารวอลเลย์บอลเป็นประจำนะครับ